สวัสดีครับผมเรามารับชมกันต่อในสำหรับการแข่งขันฟุตบอลก่อนจริงนะครับศึก Premierleague อังกฤษครับผ่าน FIFA ยี่สิบสาม จาก Channel YouTube kengpcgamer ManchesterUnited ครับเปิดถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมยายในเกมนี้เป็นไอมีเก่งคนเดิมเช่นเคยครับจาก Channel YouTube kengpcgamer คู่นี้แข่งจริงในคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier Football หนึ่ง และ สอง ให้เราชาวไทยได้รับชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนที่รอชมแล้วก็แนะนำแมตช์นี้มากันด้วยรักทีมไหนก็คอมเมนต์บอกกันไปได้ใต้คลิปแล้วก็ใครมีข้อมูลดีๆก็มาแชร์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เรามาดูผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับพวกเขาลงเล่นในรายการ ยูโรปาลีกครับก็เอาชนะทางด้านเชอริฟมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มในเกมลีกก็เสมอกับเชลซีมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับณปัจจุบันแมนยูก็อยู่อันดับที่หกของตาราง Premierleague อังกฤษครับสิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบคะแนน เกมนี้มีความสำคัญอย่างมากถ้าว่าเขาเก็บสามแต้มได้ก็จะขยับเข้าไปช่วงชิงในพื้นที่ของท็อปโฟร์ในกลุ่มของ Premierleague อังกฤษนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานในนัดล่าสุดของเวสต์แฮมก็ลงเล่นในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเอาชนะชนะซิลแคบอกมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ส่วน เกม Premierleague อังกฤษครับชนะบอร์นมัธมาสองประตูต่อศูนย์นะครับณปัจจุบันเนี่ยเวสต์แฮมทีมเยือนอยู่อันดับที่สิบของตาราง Premierleague อังกฤษครับสิบสองนัดมีอยู่สิบสี่คะแนน หากแมตช์นี้ครับมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นผลการแข่งขันไม่ตรงใจอย่างไรแอดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าหวังว่าจะ รับชมกันก่อนจริงเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับ แล้วก็ถูกใจครับฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจอย่างดีในการทำคลิปของเราครับผม เกมกำลังจะเริ่มครับบรรยากาศที่แอนฟิลด์เช็คความพร้อมที่สนามครับ เป็นฝั่งทีมเยือนจะเริ่มก่อนนะครับอ่าครับเกมเริ่มเป็นเวสต์แฮมทีมเยือนครับได้เริ่มก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายแมนยูเจ้าบ้านนะครับจะได้บุกจากซ้ายไปขวาบอลยาวของเวสต์แฮมวางมาทางซ้ายแล้วเบลบ้าโอ้โหหนีดาโลได้ไหม <laughs> สุดท้าย ตามไปแก้ตัวได้นะครับดาโลมีจังหวะที่เข้าพวดไปครับ ดีไม่เจอเบลมาโฉบเข้าด้านในก่อนบูโน่ เอริกเซนครับแรดฟอร์ดคืนบรูโน่ บรูโน่ให้มาที่แรดฟอร์ดจะไปทางขวา <laughs> จะไหลให้กับอันโตนี่ครับไปติดฝั่งของเวสต์แฮมก่อนเบลมา พาขึ้นเองทางซ้ายก่อนครับมีควบตามมาฝั่งของแมนยูทั้งกาซิเมโร่แล้วก็ดาโลนะครับ เบลามามองแล้วตักเข้ามาเสาแรกเสร็จเตเคอาร์แล้วครับเข้าไปลึกเลยครับบอลไม่ถึงจารุกาสกามาก้า ก็ร่วมกันทายผลสกอร์ไว้ล่วงหน้าได้นะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับอาจจะเดากันพอสนุกสนานนะครับ Player to watch ในเกมนี้เป็นฝั่ง ของแมนยูนะครับคือบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ ลูกชอชอขวางข้ามมาถึงดาโล อย่ารอครับอันโตนี่ จะจ่ายไปให้กับแรดฟอร์ดแล้วตามมาโอ้โหแรดฟอร์ดว่าไม่น่าไปเล่นยากแบบนี้นะครับโอ้โหไปโดนเหลืองโดย <laughs> ไม่น่าจะ เข้าหนักจังหวะนี้ครับรอนเคสเวลครับโอ้โหโดนแรดฟอร์ดเล่นงานนะครับ ไปเจอ ดึงหลอกไปนี่เสียท่าเลยนะครับแรดฟอร์ดในจังหวะนี้ ก็เสีย เหลี่ยมให้กับเคสเวลแล้วก็โดนเหลืองไปเลยครับแรดฟอร์ด เป็นฟรีคิกของเวสต์แฮม เฮโลเคเลอร์ให้เดคไลส์ ไลส์มา ถึงดาวสอเสียบอลไปครับโอกาสของแมนยูบูโน่ให้มาซ้ายที่ชาดอนซานโชโอ้โหชนเสาว่าได้สัตว์เดินไปที่เสาแรกครับซานโชโชคร้าย บอลโดนเสาอย่างจังแมนยูยังขึ้นนำไม่ได้แล้วครับจ่ายเสียมาซานโชให้แรดฟอร์ดบอลถึงบูโน่ดีดมาแล้วซานโชให้ที่อันโตนี่ จนได้ครับแม่ห่างกันไม่กี่ทีที่บอลของซานโชไปชนเสาแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากอันโตนี่แหละครับ มีความผิดพลาดในเห็นฝั่งเวสต์แฮมแล้วก็โอกาสที่สอง ของแมนยูจากอันโตนี่เนี่ยไม่พลาดต้อง ชมครับซานโชก็แค่ตัวหลอกไขว้ให้นะครับแล้วอันโตนี่รออยู่ว่างๆ ระยะไม่ไกลก็ ซัด บุ่มแคบเข้าไปสวยงามแล้วครับ มุมเปิดนะครับให้ได้เลือกทิศทางว่าจะไปอย่างไรครับอันโตนี่ หนึ่งศูนย์ ครับแมนยู เล่นโทรฟอร์ดขึ้นนำเวสต์แฮมทีมเยือนแล้วครับ ทีที่สิบเก้านะครับจากอันโตนี่เดคาไลส์ไม่ไปเสียบอล ในแดนของเรนครับฝั่งของเวสต์แฮมจะแก้อย่างไรครับเบลามาให้กับสกามาก้าสกามาก้าออกซ้าย เบลามาเจอกับดาโล ย้อนคืนมาเคสเวลเดคาไลส์มีช่องแล้วของดาวใช้มาโอ้โห ว่าได้อัดติดว่าของแมนยูยังได้อยู่ครับดาวสมาธิสกามาก้า ไป โดนบางๆครับไม่เต็มเท้า จังหวะของฟลินดาวส์เนี่ยพยายามจ่ายบอลให้กับสกามาก้าครับมีการได้ลุ้นทำประตูให้กับฝั่งของเวสต์แฮมซันโช ผ่านมา ยี่สิบหก นาทีครับแมนยูนำอยู่ หนึ่งศูนย์ คืนมา แล้วดูเคิร์ซูมาเอาไปเสียบอลครับมาคัสแรดฟอร์ดมาที่บรูโน่เลยครับโอ้โห โอ้ได้ซัดไกลครับบรูโน่ฟาเบนสกี้โวยเพื่อนเลยครับไปไปพลาดนี้แมนยูครับโอ้เดี๋ยวเจอตัวที่สองนะครับเวสต์แฮม ตั้งเกมของเต็งไม่ติดแล้วครับแล้วเป็นแมนยูเร่งเครื่องใส่เอาตัวที่สองให้เร็วที่สุดนะครับ เอริกเซน อาจารย์เพื่อนเราขอ จะเปิดเข้าไปลุ้นครับเอริกเซนเปิดมาที่เสาแรกเลยขึ้นสะบัดบอลตกมาบูโน่เก็บได้คืน เอริกเซน ให้มาลินเดเลฟกลับมาที่บูโน่เปิดตัดมาแล้วได้พุ่งมงครับโอ้โห ของเจอร์ซานโชครับมา ฟาเบนสกี้ปฏิกิริยายังไวครับลูกเปิดมาของบูโน่เนี่ยบรรจงให้กับซานโชแล้วว่าโอ้โห ฟาเบนสกี้ครับ พุ่งปัดไว้ได้ทันนะครับยังยังหนึ่งศูนย์อยู่ครับแมนยู มีอีริกเซนเรามาขอเล่นสั้นแล้วครับอันโตนี่ที่หาเองหักกลับเข้ามาให้กับบรูโน่ต่อลินเดอร์ฟโอ้โหคืนบรูโน่ซัด ติดบล็อกครับแมนยูยังได้แต่มุมต่อ ดุดันเลยครับส่วนของเกมรุกครับพอได้ประตูออกนำนี่ก็ เดินเกมเร่งเข้าใส่ต่อเนื่องนะครับหนึ่งประตูนี่ก็อุ่นใจไม่ได้นะครับ อ่ะครับอีริกเซน มีอันโตนี่ก็ไปรออยู่เช่นเคย มองแล้วขอเล่นสั้นใหม่ครับกับอันโตนี่จะไปอย่างไรสูตรนี้บังเราย้อนขึ้นมาที่อีริกเซนถึงแรดฟอร์ดไปให้ที่อีริกเซนมาที่บูโน่ซัดแล้วซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับมาจังหวะแรกติดปาบินสกี้แล้วแต่ว่ามงซ้ำเข้าไปได้ครับ โอ้ไรก็เป็นใจนะครับตอนนี้ฝั่งของแมนยูสองประตูต่อศูนย์ครับ เดินเกมบุกเข้าใส่เต็มที่แล้วก็พยายามหาโอกาสเข้าทำครับเจาะในพื้นที่แคบๆหน้ากรอบเขตโทษแล้วสุดท้ายครับ มาได้ประตูที่สองครับจากลูกซ้ำของบูโน่ครับยิงจังหวะแรกในไป ติด เซฟของพาบินสกี้ครับใช้ขาช่วยเซฟแต่ก็ยังมาเข้าทางก็พุ่งมงเข้าไปครับที่กลางประตูเป็น สองศูนย์ โอ้โหเวสต์แฮมครับโดนบทหนักแบบนี้ก็ไม่ไหวครับลูกทีมของเดวิดมอย คือสถิตินี้ก็ พูดถึงเต็ดของทีมนี้ก็เจอกันมาแล้วห้าสิบสองเกมนะครับแมนยูกับเวสต์แฮม เอาเป็นฝั่งแมนยูที่ทำได้ดีกว่าถึงสามสิบสองเกมนะครับเอาชนะไปได้เวสต์แฮมก็ชนะเพียงเจ็ดแมตช์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันถึงสิบสามเกมครับ บอลที่ลุคชอ สี่เกมหลังสุดใน Premierleague เนี่ย ManchesterUnited ชนะเวสต์แฮมนะครับ รวดเลยนะครับเท่าที่พบกันมานะครับ เปิดข้ามมา ที่อันโตนี่ให้มาที่ดาโลคืนกลับมาแล้วบรูโน่บรูโน่เข้าซ้ายบรูโน่วางเข้ามาเห็นจารอนซันโชพัก ซันโชเกี่ยวลงได้มาถึงคาซิมิโร่คาซิมิโร่บังก็มาบรูโน่ซัด <laughs> เจอ จังหวะรอดักของเดแคลไลส์ก่อนมาครับที่ฟลินดาวส์ ออกมาซูเชกมาให้กับสกามาก้าซูโอ้โหฝ่าแมนยูไปไม่ได้ครับเกมรับแข็งแกร่งด้วยครับนัดนี้ ยังไม่ยอมให้เวสต์แฮมได้บุกไปกดดันพวกเขาเลยนะครับอันโตนี่ย้อนคืนแล้วก็สินเป่าจบเกมครึ่งแรกครับเป็นเกมที่เดินเกมเร็วฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูแล้วก็ได้ประตู นำเวสต์แฮมอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่ เฟรนเดส Player to watch ของเกมนี้ในการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเวสต์แฮมพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเราจะกลับมาชมกันต่อครับในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับระหว่างเกมของแมนยูกับเวสต์แฮม เอาละครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับจบครึ่งแรกผ่านไปครับแมนยูนำเวสต์แฮมอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังมีการรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของฝั่งเวสต์แฮมลงมาครับส่งลันซินี่ครับมาแทนฟลินดาวส์นะครับ อ่ะครับตัวนี้แมนยูขึ้นมาทางขวาที่ดาโลถึงก่อนเคสเวลดาโลดวลกับเคสเวล <laughs> จะแถบไม่ผ่านเคสเวลครับ ล็อกก็ยังนิ่งครับเคสเวล ไปไปทางซ้ายใหม่ครับได้ขยับเติมขึ้นมาบ้างแต่ว่าดาโลเก่าทัน <laughs> รอเพื่อนมาเติมแล้วที่เบลามา เบลามาอยู่ซ้ายได้สับขาหลอกดาโลย้อนคืนชิงกลับมาที่เบลามา ดาโลไม่ยอมให้เปิดเลยครับ หัวพันอยู่เคสเวล เปิดไปแล้วตักเข้ามาเสาแรกได้ขึ้นมงลินเดเลิฟกันได้แล้วเดกาออกมาโอ้โหไม่ถึงบอลเอาเพื่อนยังช่วยมงสกัดไปได้อาคาบูโน่ทางคืนให้กับอันโตนี่ ตัวนี้ จะเร่งความเร็วก็ไปไม่ได้เจอขวางอยู่สองด่านนะครับคืนบูโน่ให้ที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดกลับมาที่เอลิเซนเอลิเซนเห็นบูโน่ครับทางขวาบีได้เติมแล้วสองผู้เล่นดาโลกลับมาบูโน่ให้กับอันโตนี่แล้วที่มาคัดแรดฟอร์ดโอ้โหโอ้ยังไม่สามศูนย์ครับว่าทำมาสวยแล้วแมนยู เข้าซ้ายครับ มีเปลี่ยนบ้างฝั่งแมนยูครับส่งแฮร์รี่แม็กไกวครับลงมาแทนคริสเตียนเอริกเซนครับ มีการปรับทัพ ที่ดูจะแปลกๆของเอริกเทนฮากครับฝั่งของเวสต์แฮมก็ส่งปาโบฟานาลที่ลงสนามมาด้วยครับ มีการลบบาดเจ็บรบกวนนะครับฝั่งของลีเดอร์เลิฟโอกาสของแมนยูมาที่แรดฟอร์ดโอ้โห โอ้ยิงไม่จับชนิดดูแฟนๆก็เสียดายโอกาสของมาคัสแรดฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เกือบจะได้ลุ้นทำประตูเพิ่มแต่ว่าก็ยิงหลุดกรอบไปเองนะครับแรดฟอร์ด เครียดเลยครับเดวิดมอยครับก็ ไม่เคยชนะใน ฐานะผู้จัดการ ทีมนะครับในการมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ในสิบห้าครั้งก็เสมอไปสี่แล้วก็แพ้ถึงสิบเอ็ดเกมนะครับฝั่งของเดวิดมอย
Celebrating today from Grandad Stan and Gran.
เอาละครับมีข้างสนามครับขยับฝั่งของแมนยูครับส่งคริสเตียโนโรนัลโดครับมาแทนอันโตนี่ครับ ก็ทำประตูได้ด้วยครับโรนัลโดในเกมยูโรปาลีกกับเชลิฟนะครับประตูที่สามปิดเกมไปนะครับเปิดด้วยซ้ายขึ้นมา ก็น่าจะเคลียร์ใจกันกับอริกเทนฮากแล้วครับโรนัลโดลบโอกาสของฝั่งเวสต์แฮมบ้างสกามาก้า <laughs> เจอลินเดเลิฟ โอ้ก็ก็ยังเล่น อยู่ในสนามได้ครับลินเดเลิฟมีอาการบาดเจ็บรบกวนอาจจะไปแก้ไขแล้วนะครับ บูโน่ บอกไปก็ตัวแล้วซานโชแทงเร็วให้ซ้ายที่ลูกชอ ลูกชอเลือกโอ้โหจะให้กับแรดฟอร์ดครับจ่ายไปติดก่อนครับซูเชกเอาเสียให้กับไม้กวายตัดได้แล้วดูแรดฟอร์ดจะให้กับโรนัลโด้ <laughs> ไม่ถึงโรนัลโด้ พยายามจะให้โรนัลโด้ได้ลุ้นทำประตูใน Premierleague อังกฤษนะครับ โอ้โหเราดูฝั่งของเวสต์แฮมขึ้นมาบ้างคู่เฝ้า เจอกับลูกชอชอขวางอยู่แล้วตัดด้านในบีแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้โห มาช่วยเกมรับนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ เลือกกลับมาแล้วมีช่องมาโอกาสได้ซัดได้ซ้ายโอ้โห ในการเซฟของลูกยิงของสกามากาไปได้ครับ เกือบจะโดนไล่มาเป็นหนึ่งสองครับแมนยูอ๋อเรามีเปลี่ยนมาเลเซียครับมาแทน ดิโอโกดาโลครับแมนยู ได้ ปรับตัวผู้เล่นเปลี่ยนแท็กติกเลยครับ ให้เปิดมาเสาแรกมงออกมาได้ครับมาเลเซียเรามีโรนัลโด้มงสกัดได้สานโชไปตั้งย้อนกลับไปเข้าทางของฟอร์นาวโอ้โหยิงติดแขนว่า ชิดลำตัวครับโอกาสของลินเดเลิฟไปบล็อกเมื่อสักครู่ครับอุสินก็อยู่ใกล้ๆก็ไม่ ต้องเช็ค วี อาร์ เลยครับ เปิดมาแล้วสุเชคอากับไปแทมเร่งใหม่สุดท้ายลูกนี้ เป่าให้ เป็นฝั่งแมนยูได้ฟรีคิกนะครับแฟนๆก็ อุ่นใจแล้วครับกับสองประตูที่นำอยู่แล้วก็ รูปแบบของ การเล่นที่ค่อยๆดียิ่งขึ้นของ ManchesterUnited ครับในยุคของเอริกเทนฮากครับเปิดมาแล้วมงสกัดมาครับเคิร์ซูมาแถวสองดินเดเลฟพักได้ให้กับโรนัลโดมาถึงบรูโน่ซัตติเคิร์ซูมา อารีเบลมาสุเชค ออกมาสกามาก้า จะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้โหเป็นเหมือนมิดฟิลด์เลยครับเราออกมาซ้ายนี่ลูกชอโยกเข้าขวาจอมีช่องถึงบรูโน่ซัดโอ้โห ยัง สองศูนย์ อยู่ครับติดเซฟของฟาบินสกี้ โอ้โหก็นี่ครับ จังหวะการ
Substitution for West Ham United.
หาช่องเข้าทำอันตรายมากๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเอริกเทนฮาก
Coming off the pitch, number twenty-two, Said
อามีเปลี่ยนฝั่งเวสต์แฮมครับส่งแม็กซ์เวล
Benrahma. Coming onto the pitch,
คอร์เนตลงมาแทนซิเป็นราม่าครับนาทีที่แปดสิบสองนะครับ
number fourteen, Max Cornet.
ต่อยคู่นี้ก็จะเป็นอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแฟนๆที่แนะนำมาก็รอรับชมกันได้คู่ไหนไม่ได้ทำให้แอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับอาร์คาราซิเนียขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหน้าคนเดียวคอร์เนตมีแฮร์รี่แม็กควายไปช่วยเก็บบอลแต่ว่า <laughs> ฟาวก่อนแล้วครับช็อตของมาเลเซีย ก็แมนยูได้ฟาวนะครับ กาซิมิโร่นี่ครับตั้งแต่ได้เขามานะครับ เกมรับ แดนกลางของ ManchesterUnited เริ่ม มั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วครับนี่กาเซมิโร่มาช่วยอ่ะครับบอลลงได้เราให้มาโอกาสของโรนัลโด้งัดเข้ามาโอ้โห ว่าเหมือนจะ โดนไม่เต็มครับโรนัลโด้ ดูจะช้าๆลงไปแล้วครับ ฟอร์นัล ม้วนได้ เจอขวางทางจ่ายบอลก็จะคืนที่คูฟาวโอ้โห แฮร์รี่แม็กไกวร์เลยครับ ดูจะมุ่งมั่นกับโอกาสที่ได้รับในเกมนี้นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ยืนคู่กันก็มี มาตินเนสกับลินเดเลิฟแล้วก็มีแม็กควายอีกหนึ่งคนแล้วครับเป็น สามเซนเตอร์แบ็กของแมนยูนะครับ ครบเก้าสิบนาทีแล้วก็เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทดเพิ่มห้านาทีครับ ฟอร์นาวถูจะเจาะแมนยูได้หรือไม่ครับมาที่คูฟาวทางขวาแล้วเล็งหาเพื่อนหยอดเข้ามาได้ขึ้นโมงแล้วครับโอ้โห ของสกามาก้าก็ไปเข้ามือของเดกาครับ ไม่ได้กดดันอะไรมากมายครับมีโอกาสได้ ขึ้นลุ้นมงแล้วนะครับสกามาก้า วางยาวๆครับซ้ายจาดอนซันโชวัดความเร็วมาเกี่ยวกลับมาครับพอถึงโรโดให้ที่บูโน่ทางมาถึงกาเซมิโร่ แล้วให้มาที่บูโน่ซัดเลยครับโอ้โห โอ้เซฟไปได้พาสกี้แล้วก็ยังไม่ออกหลังด้วยครับเกี่ยวกลับมาแล้วก็จบเกมครับเป็นว่า ManchesterUnited ครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ในการจำลองแมตช์ก่อนจริงผ่าน channel YouTube kengpcgamer ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ รับชมเพื่อความบันเทิงกันไปก่อนนะครับเพื่อนๆถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นครับแอดมินเก่งต้องขออภัยแฟนๆทั้ง ManchesterUnited แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับไว้มีโอกาสเรามาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าอย่างที่บอกกันไว้ครับอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์รอทุกท่านอยู่แฟนๆก็รอติดตามรับชมกันได้มีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ